ยังอยู่กันที่ภาคใต้นะคะทุกคนขากลับนะตอนนี้อยู่ ประจวบแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งแปลงนะคะสำหรับโซนนี้นะคะขากลับก็แวะดูให้นะคะพี่เขาบอกว่าโอ้ทำเลดีเลยแล้วเป็นแปลงใหญ่ นะคะก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะทำ สร้างบ้านขายได้ไหมเดี๋ยวช่วยเขาดูทำเลอะไรเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะคะตอนนี้เหลืออีกสี่กิโลจะถึงที่ดินแล้ว อันนี้บรรยากาศนะคะ ใกล้จะถึงที่ดินละอีก หนึ่งจุดแปด กิโลนั่นเองนะคะก็เลี้ยวเข้ามาถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งภาคใต้นะคะก็ชิดขวา แล้วก็ขึ้นสะพานเข้ามาในหัวหินเลยนะคะตรงนี้ โอเคกำลังทำทางเนาะ โอเคเดี๋ยวอีกเท่าไหร่สี่ร้อยเมตรจะเลี้ยวเข้าไปข้างในแล้วค่ะโอ้ทำโซนนี้เดี๋ยวต้องดูว่ามันมีการสร้างการอยู่อาศัยไหมเนาะเพราะว่าพื้นที่เกือบแปดสิบไร่ นะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกที ถึงทางเข้าแล้ว โอเคเลี้ยวเข้ามา แล้วนะคะอีกสามร้อยเมตรจะถึงโอ้โหบริเวณด้านข้างก็คือเป็นโครงการหมู่บ้าน ยาวทั้งแถบเลยค่ะโซนนี้ที่แรกเข้ามาแบบเอ๊ะทำไมมันดูเหมือนเงียบๆอ๋อมันเข้าได้หลายทางค่ะมีทางเข้าได้หลายทางเนี่ยหมู่บ้านทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้โหทำเลดีมาก นี่ เนาะดูสิ โอเคทางเข้าก็ถนนไฟฟ้าประปา พร้อมเลยค่ะ มีการสร้างอยู่อาศัยกันแล้ว นี่ไงเนินนี้ ถึงละ อ๋อนี่ไงนี่ค่ะเป็นการแบ่งที่ขายอ๋อมันมีสายไฟ แรงสูง อืมอืม ประเด็นคือมีสายไฟแรงสูงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะทุกคนไป ไปจอดตรงร่มไม้นู่น สีอะไรคะตรงนี้เขียวไหม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นขาวมั้งครับ
เขียวคาดขาวเหรอคะ
อืมเขาบอกเป็นขาวครับ เคยถามไป
มันต้อง ขาวเหรอมันต้องเขียวคาดขาวไหม
ขาวมันขึ้นกับอบต เดี๋ยวผมมีไอ้ตัวเดิมมันมีตัวผัง ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็เรียบร้อยนะคะกับการดูที่ดินที่ ประจวบอีกหนึ่งแปลงนะคะปราณบุรีนั่นเองเนาะก็ได้ความรู้ใหม่ในเรื่องของเออผังเมือง ผังสีเป็นสีขาวนะคะเออเพิ่งเคยได้ยิน เราก็ตกยุคเนาะจริงๆแล้วผังสีสีขาวมันก็คืออ่าเป็นที่ดินนสสาม นะคะที่แบ่งโฉนดแล้วเรียบร้อยอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็ถ้าจะทำจัดสรรอะไรเนี้ยก็ต้องไปขออนุญาตทางกระทรวงก่อนนะคะให้กระทรวงรับทราบเสร็จเรียบร้อยถึงจะไปยื่น ขอจัดสรรอีกทีนะคะแต่ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลก็คือไปถามที่ดินก่อนเนาะว่าแบ่งให้ได้ไหมนะคะแต่ในเรื่องของทำเลตรงนี้คือผ่านเลยค่ะ ไม่ติดอะไรเนาะถนนไฟฟ้าประปาถนนทางเข้าเข้าได้หลายทางเลยค่ะ ลูกค้าก็คือกลุ่มทหารนี่แหละมีรอละเออก็เหลือแต่ว่าดำเนินการว่ามันจัดสรรได้ไหมแค่นั้นเองเนาะไปค่ะ ลุยต่อ